พี่ วันนี้เราต้องได้เงินติดไม้ติดมือกลับบ้านนะพี่
อืม
โอ้โหแล้ววันนี้แหม ใส่ทองเส้นเบ้อเริ่มเลย
อยากใส่ไงอยากใส่ไง
โอ้โชว์โชว์
โอ้
เว้ยวันนี้เราต้องปล้นได้สักคนนะพี่
เอ้ยมันต้องได้ดิมันพลาดมาหลายงานแล้ว
ได้ดิ ผมอยากได้ทองบ้าง
เอ้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่อ้วนจัดให้
โอ้โห จัดให้
เฮ้ยเอ้ยอ้าวนี่เป็นเป็นใครเนี่ยเราเป็นอะไร
เฮ้ย
นักวิ่งครับ
อ้าวนักวิ่งงั้นดีเลยเอ้ยเอางี้ไหมวันนี้ยังไม่ต้องปล้นมัน แต่ถ้าไอ้น้องแพ้พี่เนี่ยน้องต้องให้พี่ปล้นนะเดี๋ยวน้องกับพี่เนี่ยมาวิ่งแข่งกัน
โอ้ยพี่ต้องวิ่งแพ้ผมอยู่แล้วพี่
แพ้ได้ไงพี่โจร โจรเนี่ยเวลาหนีตำรวจเห็นไหมวิ่งไวกับตำรวจป่ะ
ไวกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำเพื่ออะไร
ไอ้แผนสปิริตไง
มึงมีสปิริตตอนนี้
โอเคไหม
โอเค
ไปเริ่มเลย
อ่ะเริ่มไปนะหนึ่ง
ไอ้
สองสาม
ไป
มันจะมามีสปิริตอะไรตอนนี้วะไอ้อ้วน โอ้โหโอ้ยพี่อ้วนเป็นไงอะ
เอ้ยลาเดี๋ยวลาลาโอ้ยโอ้ย
เอ้า แล้วมันไปไหนแล้วอะไอ้นักวิ่งอะ
มันไปแล้วมึงรู้แล้วมึงเงียบไปเลยนะมันไม่ใช่นักวิ่งธรรมดาว่ะ
มันเป็นอะไร
มันนักวิ่งราว ไม่รู้เอากูไปตอนไหนเนี่ย
โอ้โห
ไวจริง
ไอ้อ้วนเอ้ยเดี๋ยวกูต้องเรียกตำรวจนะเส้นนึงตั้งสิบบาทกว่าจะหามาได้
โทร โทรแจ้งเลย
โอ้